ถึงแล้วจ้า วัดถ้ำเขาแดงอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ใกล้ๆบ้านนี้เองค่ะนะคะ เดี๋ยวแวะชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะคะ ทางขึ้นค่ะ กำลังจะขึ้นไปไหว้พระนะคะ เดี๋ยวไปไหว้พระด้วยกันค่ะ
ตามมาค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปบันไดไปไหว้พระกัน เพื่อนไม่รอค่ะ ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ บรรยากาศนะคะ เข้ามาปั๊บขนลุกเลยค่ะ ขอใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ ขอสิ่งที่ตัวเองต้องการได้หนึ่งอย่าง เราจะไหว้พระแล้วก็แบ่งบุญไปด้วยกันนะคะ พอพูดปั๊บแบ่งบุญให้กับทุกคนขนลุกซู่เลยค่ะ ข้างบนนี้นะคะก็มี สถานที่เราสามารถจุดเทียนได้จุดธูปได้นะคะแล้วก็มีที่ปักธูปปักเทียนค่ะ แล้วก็สามารถวางดอกไม้ได้นะคะ ขอพรได้หนึ่งอย่างนะคะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอพรได้หนึ่งอย่าง ขอให้ได้รับ พรสิ่งที่ตัวเองทุกคนขอนะคะ สาธุ สาธุ วัดถ้ำเขาแดง อำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ นครศรีธรรมราช of Thailand ค่ะ South of Thailand ค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาอำเภอร่อนพิบูลนะคะ เข้าไม่ยากเลยค่ะ มาจากร่อนพิบูลฝั่งซ้าย เขียนว่าวัดถ้ำเขาแดง เข้ามาไม่นานก็ถึงวัดถ้ำเขาแดงค่ะ หรือว่าถามชาวบ้านก็รู้ค่ะ แล้วก็แวะมานะคะ แนะนำค่ะ แล้วก็ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ขอสิ่งที่ตัวเองต้องการได้หนึ่งข้อ ขอพรได้หนึ่งข้อค่ะนะคะ อนุโมทนาสาธุ ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ